สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่โชว์รูม Isuzu เขาวังราชบุรีนะคะ ในงาน Isuzu MU-X The Next Peak Showcase นะคะ
MU-X The Next Peak Showcase
วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปไหนกันคะพี่แนนกิจกรรมของเรา
ค่ะ ก็ปลายทางนะคะจะเป็นรีสอร์ทเทวันดาราที่กุยบุรีนั่นเอง
อ่า โอเคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนว่าเนี่ยคาราวาน MU-X ของเรานะคะ จะจัดทริปไปเที่ยว เดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะทุกคนจุดแรกของเราที่เราแวะนะคะ นั่นก็คือวัดถ้ำแจงจังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะกันก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารปลาทูกันแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมากินอาหารกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มาอยู่กันที่รีสอร์ทเทวันดารากันแล้วนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะคะ ทุกคนและเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูว่าเย็นนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าลูกค้ามีความประทับใจอะไรในการมาเที่ยวทริปกับทางอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งบ้างอันนี้แนะนำตัวหน่อยครับชื่อเล่นง่ายครับ
ชื่อธงครับ
ก็อันนี้ต้องบอกกันว่ามาทริปแรกกับบริษัทอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่ง
ใช่
จะเป็นไงบ้างการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุกครับแล้วก็สถานที่ที่เราไปเที่ยวไปกินอย่างเงี้ยก็โอเค
ครับ โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะคะว่าเรามีอะไรกันนะคะ
เริ่มครับ ด้วยนะฮะเตรียมจะลงด้วยนะ